เรื่องย่อสายเลือดสองหัวใจ ep สิบเอ็ด ถึง ep สิบสาม วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ถึงอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ จากเหตุการณ์ยิงกันในงานแต่งงานที่โจพาลูกว่าไปเปิดตัวในฐานะแฟน ทำให้ลูกว่าได้เห็นการทำงานของโจ เธอประทับใจมากจึงตั้งใจจะสอบเข้าเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเหมือนกับโจให้ได้ ขณะที่โจเองหลังเกิดเหตุได้ไปค้นหาความจริงจากปากหมอมณฑลอีกครั้ง แต่หมอไม่ยอมบอก แค่พูดเป็นนัยๆว่ามาเล่นเกมกัน ตำรวจจับตำรวจ ซึ่งคำพูดนั้นทำให้โจสงสัยตำรวจอย่างทีมกองปราบ โดยเฉพาะเนติวัฒน์เพื่อนสนิทของเขา เพราะโจคิดว่าวัดโกหกเรื่องรอยแผลที่หน้ามันบังเอิญเกินไป เพราะเขาต่อสู้กับคนร้าย วัดอาจเป็นฆาตกรในคืนนั้นก็ได้ โจจึงพยายามหาหลักฐานมาเอาผิดเนติวัฒน์ ต่อมาโจพาลูกว่าไปทะเล สถานที่ที่ทำให้โจรู้ใจตัวเองว่าคิดยังไงกับลูกว่า ทั้งสองดินเนอร์หวานท่ามกลางบรรยากาศที่แสนโรแมนติก โจบอกรักลูกว่า พี่รักว่ามากนะ ขณะที่ลูกว่าเองก็ตอบโจว่าเราจะรักกันจนวันตาย ส่วนฟากฝั่งนุ่นต้องใช้ชีวิตจมอยู่กับความผิดหวัง เธอเสียใจมากที่โจเลือกลูกว่า ทุกคนกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขณะที่เธอไม่เหลือใครเลยสักคน พ่อก็ตายตั้งแต่เด็ก แม่ก็รถคว่ำตาย ยายก็หัวใจวายตาย เจผู้ชายที่เธอหวังว่าจะฝากชีวิตด้วยก็มาตายไปอีก ส่วนโจที่เธอคิดว่าจะให้มาเป็นตัวแทนเจ ก็ดันไปเลือกคนอื่น เธอไม่เหลือใครแล้วจริงๆในชีวิตนี้ นุ่นจึงตัดสินใจคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย ลูกว่าเข้ามาเห็น ก็เลยแย่งปืนไปจากนุ่น นุ่นก็เลยฆ่าตัวตายไม่สำเร็จ ขณะที่โจยังคงสะกดรอยตามเนติวัฒน์เพื่อหาหลักฐานเอาผิดวัดอยู่ แต่วัดก็จับได้ว่าโจสะกดรอยตามตนเอง จึงทะเลาะมีปากเสียงกัน จนถึงขั้นตัดขาดความเป็นเพื่อนกันในที่สุด ด้านหมอมณฑลอาการของโรคมะเร็งก็กำเริบหนักขึ้นทุกวัน เวลาของหมอใกล้จะหมดลงแล้ว แต่เป้าหมายของหมออย่างผู้การเอกพจน์ก็ไม่ได้รับโทษสักที หมอจะมาแผนไหนอีก แล้วโจจะตั้งรับอย่างไร เหยื่อคนต่อไปจะเป็นใคร ติดตามชมได้ในละครสายเลือดสองหัวใจ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ